UAC เองนะฮะทั้งกลุ่มเราเนี่ยมันก็มี2ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือเป็นช่วงที่เราเริ่มการธุรกิจของเรานะฮะ ซึ่งการเริ่มต้นเนี่ย เราก็เริ่มด้วยธุรกิจ trading ซึ่งก็ เริ่มต้นไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ เราก็เติบโตมาทางด้าน trading นะฮะแต่ว่าอุตสาหกรรมที่เราอยู่เนี่ยก็คืออุตสาหกรรมพลังงานกับปิโตรเคมีนะครับ ก็หลังจาก เราดำเนินธุรกิจมาระยะหนึ่งนะครับเราก็มองภาพเห็นว่า ธุรกิจทางด้านพลังงานนะครับ การลงทุนทางด้านพลังงานเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ย สามารถขยายเติบโตได้เราก็ต้องการเงินทุนนะครับที่จะมาลงทุนนะฮะ งั้นก็เป็นส่วนที่2ก็คือเมื่อ10 ปีที่แล้วเราก็เริ่มที่เข้า เทรดในตลาด MAI นะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนที่ พอเราเข้าเทรดในตลาด MAI แล้วเนี่ย เราก็ ยังยึดแนวเดิมนะครับในการเจริญเติบโตนะฮะก็เน้นทางด้านพลังงานเป็นหลักนะฮะซึ่งพลังงานเนี่ย หลักสำคัญเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ นโยบายของรัฐนะครับว่าจะ ส่งเสริมด้านพลังงานทดแทนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของพลังงานเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะฮะรูปแบบหนึ่งก็คือเรื่องไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งก็เรื่องของ เชื้อเพลิงนะครับที่ใช้จะเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ในการขนส่งหรือว่าเชื้อเพลิงในด้านอุตสาหกรรมนะฮะ ของเราเองเนี่ย เราก็เริ่มด้วยเชื้อเพลิงนะฮะในด้าน การขนส่งนะครับ ก็คือเราก็ร่วมทุนกับ บางจากปิโตรเลียมนะฮะที่ ลงทุนกันในเรื่องของโรงงานไบโอดีเซลนะครับ ก็เริ่มต้นก็โรงงานก็มีกำลังการผลิตก็ประมาณ 300,000 ลิตรต่อวันนะฮะ จนถึงปัจจุบันณวันนี้เนี่ยก็เกือบล้านลิตรละก็มีการขยายตัวนะฮะ แต่ว่าเราก็ถือหุ้นเป็นส่วน minority ก็คือว่าเราถือแค่ 30% นะฮะบางจากก็ถือ 70% นะครับ ก้าวแรกของพลังงานที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมองเห็นว่ามันก็มี potential หรือมี โอกาสที่จะไปลงทุนเพิ่มเข้าอีกนะฮะอย่างเช่นเรื่อง solar roof นะฮะอย่างเรื่องของการผลิตไฟฟ้าจาก ก๊าซชีวภาพนะฮะนะครับเราก็เริ่มเข้าไปลงทุนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นะฮะแล้ว สิ่งที่เราลงทุน ก็ค่อนข้างเป็นการลงทุนที่มากพอสมควรก็คือในเรื่องของ การนำเอาก๊าซ เราเรียกว่า associate gas หรือว่า flare gas เนี่ยนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นก๊าซที่ผู้ผลิตน้ำมันในบ่อน้ำมันบนบกเนี่ยนะครับเขาจะต้องเผาทิ้งนะฮะแต่ว่าเราเห็นว่าก๊าซพวกนั้นเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็ แทนที่จะเป็นของเสียกลับกลายเป็นว่าเอามาทำให้มันเป็นประโยชน์ได้อันนี้ก็เราก็ไปลงทุนอีกนะฮะเป็นโรงแยกก๊าซที่ จังหวัดสุโขทัยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเจริญเติบโตของเราต่อเนื่องในเรื่องของด้านพลังงานนะฮะ อีกส่วนหนึ่งเราก็มองเห็นว่าหลังจากที่นโยบายภาครัฐเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เต็มแล้วนะครับว่าการ ขยับขยายหรือว่าการส่งเสริมเนี่ยมีน้อยลงนะฮะหรือก็หยุดไปนะครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> เราก็มองว่าโอกาส ที่เราจะเจริญเติบโตได้เนี่ยเราก็น่าจะไปลงทุนด้านอื่นด้วย นะครับเพราะว่าพื้นฐานของ UAC เราเองเนี่ยก็มาจาก เคมีภัณฑ์นะฮะ เราก็ไปลงทุนทางด้านเคมีภัณฑ์นะครับก็มีโรงงานผลิตเคมีภัณฑ์ก็ไปซื้อกิจการของเขาของคนอื่นนะครับมานะฮะแล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็นำมาปรับปรุงนำมาขยายนะฮะและตอนนี้ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ เป็นบริษัทลูกนะครับเราเป็นบริษัทลูกซึ่งก็สามารถผลิตเคมีภัณฑ์ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะขยายกำลังการผลิตได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติของ UAC นะฮะมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ที่เคยเรียนนะครับว่า UAC เนี่ยเราก็ดำเนินธุรกิจมา 25 ปีนะฮะเราก็มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เราเอง เราทำธุรกิจอย่าง ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องมั่นใจจริงๆว่าเราทำอะไรเนี่ยเรา โครงการหรือธุรกิจนั้นเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จนะครับ นะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนที่ คิดว่าอันนี้วางใจได้นะครับเพราะว่าเรามีคณะกรรมการที่ค่อนข้างที่จะ คือพูดง่ายๆว่า กว่าจะผ่านโครงการอะไรเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะฮะเพราะว่าคณะกรรมการเราเนี่ยก็มีทั้งทางด้านวิศวกรรมทางด้านการเงินทางด้านอะไรต่างๆเยอะแยะนะฮะซึ่งก็มา ตรวจสอบแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นก่อนที่จะอนุมัติแต่ละโครงการนะครับ ในปีนี้เองเนี่ยเนื่องจากเกิดสภาวะโควิดนะฮะเราก็พยายามเน้นถึงในเรื่องของ ผลประกอบการของบริษัทเป็นหลักนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ เน้นในเรื่องของต้นทุนเน้นในเรื่องของการพัฒนาสินค้าที่ มีต้นทุนถูกลงหรือว่าสินค้าที่ สามารถที่จะมี กำไรมากขึ้นอะไรประเภทนี้มากกว่านะครับตอนนี้เนี่ยจริงๆอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะเรามีโครงการอยู่ในไพป์ไลน์นะฮะซึ่ง ก็ อาจจะ เร็วๆนี้เราก็อาจจะหลังจากที่ได้รับอนุมัติอย่างเป็นทางการนะครับเราก็คงจะสามารถที่จะ เปิดเผยได้นะฮะก็เป็นโครงการที่ต่อเนื่องกับ พลังงานที่เราทำอยู่นะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งทางด้านเคมีภัณฑ์เนี่ยเราก็มองว่าโครงการที่เราหยุดไปนะฮะอันนี้เนี่ยมันไม่ได้หยุดอย่างถาวรนะครับเพราะว่า อุตสาหกรรมหรือว่าลูกค้า เราเนี่ยก็ยังมีความต้องการอยู่นะฮะถ้าความต้องการของเขาเนี่ยเปลี่ยนนะฮะเราก็สามารถที่จะ กลับไปทำโครงการนั้นต่อไปได้นะครับอันนี้ก็วางไว้อยู่แล้วนะครับส่วนทางด้าน trading นะฮะธุรกิจ trading ซึ่งเรานำเข้ามาเนี่ย ช่วงนี้เองเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่อาจจะทำยากนิดนึงนะฮะเพราะว่า กำลังการผลิตของลูกค้าเองเนี่ยส่วนใหญ่จะลดลงนะครับเพราะว่า คือ consumption ของตัวอย่างพลาสติกเองอย่างไรเองเนี่ยมันก็ลดลงไปเยอะนะฮะ เพราะว่าเกิดโควิดขึ้นมานะฮะเรื่อง การผลิตรถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยพวกนี้นะครับมันก็หายไปเกือบหมดนะฮะ มันลดลงรถยนต์ก็ลดลงไปตั้ง 50% ซึ่งเรามันก็มีการเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับ นะซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เรา ก็ยัง ประคองธุรกิจตรงนี้เนี่ยก็คือว่ายังทำได้ดีในลักษณะที่ว่าเราสามารถทำ margin ได้สูงขึ้น นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราเองเราจะมองถึง ผลประกอบการนะฮะของบริษัทนะฮะซึ่งก็ยังคาดว่าก็น่าจะมีการเจริญเติบโต นะครับมากกว่าปีที่แล้ว